ประเมินยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องของวิกฤตวาฬเกยตื้นคลองสุเอซในครั้งนี้นะคะผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเราเห็นตัวเลขประเมินและ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ต่อชั่วโมงนะคะไม่น้อยทีเดียวแต่ในมุมของผลที่จะส่งผลในระยะกลางยาวนะคะเราประเมินยังไงบ้างโดยเฉพาะกับบ้านเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ คือ เอิ่ม ส่วนหนึ่งก็คือใน ในระยะสั้นๆตอนนี้เนี่ยนะคะ จริงๆที่บอกว่าจะกี่ร้อยล้านเหรียญเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องของความเสียโอกาสในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนไม่อยากจะเสียโอกาส เพราะว่าการค้าตอนนี้มันเริ่มกระเตื้องขึ้นมาเยอะมากนะคะหลังจากโควิดมาเนี่ย
ค่ะ
เอิ่ม แต่ละถ้าเรามองในระยะระยะใกล้กว่านี้นะคะ ว่าถ้าเกิดการกู้เรือเนี่ยยังใช้เวลานานมากเนี่ย มันก็คงจะโดนผลกระทบแน่นอน เพราะว่า เอ่อ สินค้าที่ทางลูกค้าต้องการหรือทางฝั่งเราต้องการเพื่อนำมาผลิตเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือไหมนะคะซึ่งอันนี้ก็มีการคุยกันระยะสั้นนะคะ
อืม
ถ้าเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือเนี่ยไปอ้อมทางเซาท์เซาท์แอฟริกาเนี่ยไปอ้อมทางแหลมกู๊ดโฮปเนี่ยก็อาจจะต้องเสียเวลามากขึ้น แล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่าระวางเรือมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่เรามองคือช่วงนี้เองเนี่ยการส่งออกเนี่ยเริ่มกระเตื้องขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเลขในเดือนกุมภาพันธ์ออกมาเหมือนกับติดลบนะคะ แต่ส่วนหนึ่งที่ติดลบเนี่ยมันเนื่องมาจากราคาทองที่ตก นะคะ แต่ถ้าเราดูทางด้าน
ค่ะ
real sector เนี่ยการผลิตจริงๆเนี่ยการส่งออกเนี่ยเพิ่มขึ้น นะคะ เราก็พยายามคาดหวังแล้วก็พยายาม แจ้งไปทางกระทรวงพาณิชย์ว่าทุกวันนี้เนี่ยเรายังมีปัญหาในเรื่องของการขอตู้เปล่าจากสายเรือนะคะ เวลาเรา booking เข้าไปทีก็โดนจะโดน cancel กันนะคะ หาตู้กันยากมาก
อืม
ไปเกิดปัญหาเที่ยวนี้เนี่ยนะคะ ตู้ที่ยังติดอยู่ในในเรือทั้งสองฝั่งเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยแปดแสนตู้เลยนะคะ
ตู้เปล่าเหรอคะ
ไม่ค่ะ ตู้สินค้าที่ยังติดอยู่ติดอยู่เพราะว่าเรือ
อ๋อ
Ever Given เนี่ยนะคะแปดแสนตู้
ค่ะแปดแสนตู้อืม
ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นค่ะแปดแสนตู้ มันก็เลยกลายเป็นว่าตู้สินค้าซึ่งมันรู้สึกว่ามันเริ่มตึงๆ มันตึงกันมาตั้งนานแล้วเนี่ย กลายเป็นว่าไอ้แปดแสนตู้เนี่ยมันก็เลยยิ่งล่าช้าไปอีก
อ๋อ ค่ะ
นะคะ เพราะเรือเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเข้าไปแล้วเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่าจะถอยแล้วก็แบบเปลี่ยนเส้นทางง่ายๆนะคะ
ออกไม่ได้อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่งเข้าไปอยู่ในคลองแล้วนั่นเนี่ยแล้วก็ส่วนที่บอกว่าถ้าต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือไปเนี่ยใช้เวลานานขึ้นอีกประมาณสองอาทิตย์เนี่ย
อืม
ก็ทำให้ตู้ส่วนนั้นแทนที่มันจะเวียนเข้ามาในระบบเพื่อให้เกิดการส่งออกรอบได้มากขึ้น ก็จะช้าออกไปอีก
ค่ะ
นะคะคือเราเราคงมองเป็นประเด็นของว่าเราไม่มีตู้สินค้าก็เป็นการเสียโอกาส
อือฮึ ค่ะ
การเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือหรือการความล่าช้ามันก็คือต้นทุนค่ะ
ก็เสียโอกาส
เสียโอกาสต้นทุนของที่ทางสายเรือจะมาเรียกเก็บ อาจจะมาเรียกเก็บไปในเรื่องของค่าธรรมเนียม
อืม
หรือเป็นค่าระวางเรือที่สูงขึ้นไปอีกนะคะ
ค่ะ
และตรงนี้ก็อาจจะกระทบมองในเรื่องของ
ครับคุณกัญญาพัฒน์
supply chain ต่อไปได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับคุณกัญญาพัฒน์ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลองแยกเป็น sector ของสินค้าที่เราส่งออกไปทางยุโรปนี้ sector ใดของสินค้าส่งออกที่น่าจะรับผลกระทบมากที่สุดจากการที่เกิดปรากฏการณ์วาฬเกยตื้นในครั้งนี้นะฮะ
คือเราเรามองว่าที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ อย่างเช่นอาหารเนี่ยค่ะ จะโดนผลกระทบหนัก เพราะจริงๆแล้วโดยมูลค่าของสินค้าอาหารเนี่ยอาจจะไม่สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ค่าใช้จ่ายที่จะมีการบวกเพิ่มภายหลังเนี่ยมันจะเป็นภาระซึ่งมันจะโดนผลักไปที่ทาง ผู้บริโภคมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
สินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยเนื่องจากมีมูลค่าสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเพิ่มค่าระวางเรือหรือว่าหรืออะไรค่าใช้จ่ายบางตัวเนี่ยอาจจะยังไม่ส่งผลกระทบต่อในเรื่องต้นทุนการผลิตโดยภาพรวมนะคะ เราก็มองว่าสินค้าที่เป็น
อืม
value ต่ำนะคะ แล้วเป็นสินค้าที่พร้อมบริโภคเลยเนี่ยตัวนี้อาจอาจจะโดนผลกระทบหนัก และอาหารเป็นตัวหนึ่งซึ่งเราก็พยายามผลักดันเพราะมันจะช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจไทยได้มากขึ้นด้วย
ค่ะ แล้วอาหารก็อาจจะเน่าเสียด้วยถูกไหมคะ ถ้ายิ่งเวลานานไป
เอิ่มคงต้องดูประเภทสินค้าเพราะว่าส่วนหนึ่งที่เราส่งออกไปเนี่ยเป็นอาหารแปรรูปนะคะ ซึ่งมีอายุการเก็บเนี่ยเอ่อซึ่งสามารถจะส่งส่งออกเป็นในลักษณะของตู้ตู้แห้งเราเรียกตู้แห้งนะคะ
อ๋อค่ะ
dry container ที่อุณหภูมิปกติเนี่ยอันนี้จะมีมันจะไม่มีปัญหาเรื่องเสียหาย
อืม อืม
แต่มันเป็น
ค่ะ
ปัญหาเรื่องของการเสียโอกาสนะคะ
อา
แต่ก็จะมีกังวลอยู่เหมือนกันว่ามันมีสินค้าอาจจะมีสินค้าพวกที่ต้องแช่แข็ง นะคะ แล้วก็ถ้าเรือลำนี้ยังติดอยู่อีกนานเนี่ยเขาจะมีระบบไฟฟ้าให้สามารถ
ค่ะ
plug in ได้ไหมเพื่อจะรักษาอุณหภูมิสินค้าต่อไปได้อะค่ะ
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นสินค้าที่เน่าเปื่อยง่ายในส่วนใหญ่เราจะไปเครื่องบินกันอยู่แล้วอะค่ะ
ทีนี้ถ้า ค่ะ อา ถ้าดูสถานการณ์ณปัจจุบันนี้มีการคาดการณ์ไหมคะในฐานะอยู่ในสมาคมนะคะหรือว่าทางสรทเองว่าสถานการณ์ถ้าเป็นหลาย scenario เช่นถ้าสามารถจัดการเรือให้สามารถเดินต่อได้ภายในสัปดาห์นี้ความเสียหายจะเท่าไหร่ถ้าสองสัปดาห์หรือมากกว่านั้นจะเป็นอย่างไรหรือว่าเตรียมแผนสำรองไว้ยังไงบ้างคะ
อืม อ่า
เอิ่มจริงๆประเมินยากนะคะสิ่งที่เราเห็นในตามข่าวเนี่ยคือเป็นการประเมินมูลค่าของเทรดนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งผ่านช่องแคบเอ่อผ่านช่องคลองสุเอซเนี่ยนะคะ ซึ่งในส่วนตัวนี้เนี่ยถามว่ามันเป็นความเสียหายจริงออกมาไหม มันผลกระทบมันมันเห็นต่อไปในอนาคตถ้าเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ อ่าส่วนหนึ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปก็คือว่าอาจจะต้องเริ่มเริ่มมองว่าไอ้ supply chain ที่เมื่อกี้สักครู่พูดถึงนะคะ คงหลายๆหลายๆบริษัทอาจจะมองว่าเออแทนที่จะต้องซื้อข้ามทวีปและต้องมีความเสี่ยงในผ่านคลองสุเอซเพราะวันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของพวกเราเลยนะคะ ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้กันมาก่อนเลย นะคะ แล้วก็อาจจะมีการคิดกันใหม่บอกว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยควรจะต้องไปหา supply chain นะคะภายในภูมิภาคเดียวกันไหมเพื่อจะป้องกันปัญหาลักษณะนี้ มันก็จะมองไปคล้ายๆกับเรื่องของโควิดนะคะว่าพอหลังจากเหตุการณ์โควิดปั๊บทุกคนจะเริ่มมองว่าอาจจะต้องหา supply chain ใหม่ไหมเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยพอเกิดปัญหาโควิดปั๊บเนี่ยทำให้ supply chain ทั่วโลกนี่ชะงักงานไปหมดเลย
ค่ะ
นะคะอันนั้นจะคงจะเป็นมองในระยะยาว
อือฮึ อืม
ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าสถานการณ์คลี่คลายเราต้องถามครับว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ในการที่ทำให้เรือซึ่งณเวลานี้เนี่ยอาจจะมีการเตรียมขนส่งสินค้าทั้งขาไปและขากลับสามารถกลับมาโฟลว์ได้ตามปกตินะฮะ
เอ่อวันนี้เนี่ยเรือยังรับสินค้าอยู่เป็นปกตินะคะ เพียงแต่ว่าเรือบางส่วนเนี่ยคงเข้าไปติดอยู่ในในคลองแล้วนะคะบางส่วนที่กำลังจะออกจากทางทางประเทศต้นทางในในประเทศเอเชียเนี่ยนะคะ
อืม
ก็คงต้องคิดอยู่เหมือนกันว่าควรจะเปลี่ยนเส้นทางไหมคือเขาว่าก็อาจจะมองอาจจะพยายามมองดูว่าในอาทิตย์นี้มีการขยับหรือเปล่านะคะสายเรือเรือเนี่ยไม่ได้เดินไม่ได้เดินเรือทุกวันนะคะ
ค่ะ
จะเป็นรอบของอาทิตย์ละครั้งหรือสิบวันครั้ง
อืม อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นก็คงจะดูสถานการณ์ว่าอาทิตย์นี้เนี่ยในสองสามวันนี้เป็นอย่างไร เพราะว่าข่าวที่เราได้รับมาเมื่อวันอาทิตย์ก็คือข่าวเมื่อวันเสาร์นะคะ
ค่ะ
ว่ามันก็มีการขยับไปได้ประมาณสักสามสิบองศานะคะ แต่ว่าก็ต้องโกยต้องโกยทรายกันอยู่ออกเยอะมากเหมือนกันนะคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันมันไปเกยอยู่บนบนเนินทรายก็ต้องเอาทรายออกให้มากที่สุดนะคะคงอาจจะต้องรอดูอีกสักวันสองวันแล้วกันนะคะว่าว่าเป็นอย่างไรหวังว่าจริงๆแล้วตอนนี้หลายๆประเทศเนี่ยร่วมกันส่งเรือนะคะทักโบ๊ทนะคะเรือดึงเนี่ยเข้าไปช่วยกันดันช่วยกันดึงมากขึ้นนะคะหวังว่าจะได้ช่วยพอขยับได้บ้างนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อย่างราคาสินค้าที่จะเพิ่มสูงขึ้นในมุมของผู้ส่งออกนะคะ
อืม
เรามองว่าจะขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภาระที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้บริโภคก็ต้องแบกหรือเปล่าคะในมุมนี้
อืม
ในเรื่องของภาระวันนี้ค่ะเราเรามองผมเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายของทางสายเรือกับค่าระวังเรือนะคะ
อืม
ที่อาจจะเกิดขึ้นมาตัวนั้นเนี่ยอาจจะมองดูยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ไม่น้อยนะเพราะว่าวันนี้นะคะค่าเฟรทที่ไปยุโรปเนี่ยก็อยู่ประมาณ สี่พัน สี่พันห้าร้อย เหรียญแล้ว
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าสายเรือบอกว่าปัญหานี้มันต้องใช้เวลาในการแก้นานมากเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินเนี่ยเราก็มีการประเมินว่าเพราะว่าระยะเวลาจะใช้มากขึ้นประมาณเกือบสองอาทิตย์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็น่าจะน่าจะเพิ่มค่าใช้จ่ายไปอีกไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน เหรียญต่อตู้นะคะ
โอ้โฮ ก็เกือบยี่สิบ
ก็เยอะ
กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะคะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะก็คงขึ้นอยู่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของภาวะทำให้ราคาน้ำมันมันขึ้นไปด้วยหรือเปล่านะคะเพราะว่าเท่าที่เกิดปัญหานี้มาเนี่ยราคาน้ำมันก็มีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะแล้วมันเป็นช่องช่องในการส่งน้ำมันจากจากทางตะวันออกกลางไปยุโรปของประเทศไทยเราไม่โดนเพราะมันจะเป็นคนละสายกัน
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ก็เป็นต้นทุนที่เพิ่มหลายทาง
นะคะเส้นนี้มันจะวิ่งขึ้นยุโรปเป็นหลักค่ะก็จะเป็นต้นทุนของบางส่วนจากยุโรปที่เราต้องซื้อเข้ามาใหม่นะคะถามว่าจะผลักไปที่ทางกลุ่มผู้บริโภคได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็คงโดยโดยเศรษฐกิจเนี่ยวันนี้ในยุโรปเองก็ยังไม่ค่อยกระเตื้องนะคะเริ่มเริ่มดีขึ้นการผลักภาระไปให้ผู้บริโภคอาจจะยังไม่ง่ายนักอาจจะกลายเป็นต้นทุนของทางผู้ประกอบการไปเองก็ได้นะคะ
อา ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
นะ